แล้วผู้ชายบอกฉันถ้าวันนี้มึงอมของพวกกูไม่แตกหัวมึงแตกมึงขออีกสามคนมาหารกูหน่อยตอนนี้กูอยู่แปดเราก็จะบอกว่าเธอย่อหน่อย แล้วพอเอ็กซเรย์มาไส้แม็กเต็มท้องไส้แม็กเย็บกระดาษที่เป็นลูกแม็กอยู่ในท้องหมา
Hello and welcome to I Can Teach. ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณที่เรียกว่าบูมเพราะตอนนี้คนเจอหน้าเรียกว่าอีเป๊ปซี่
คุณเป๊ปซี่เขาทำอะไรเขาเป็นยังไงบ้างคะ
happy ดีมากเป็นหมาที่เป็นไฮโซ เป็นหมาที่มีชาติตระกูล
คือใครที่ไม่รู้เอ่อเป๊ปซี่คือหมาของพี่บูม
ใช่
แล้วก็เป็นหมาที่มี story ทุกวี่ทุกวัน
สุด
คือเป็นคนที่ปากดีจนได้กินกล้วยแปดแท่งพร้อมกัน จริง
ๆย้อนกลับไปในสมัยที่เรายังเป็นคนที่มีนมแบบยาคุมอยู่ใส่ชุดลูกเสือมอต้นแต่มีนมยาคุมโอ้โหเซ็กซี่สมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงจะรักนวลสงวนตัวมากถ้าผู้หญิงซ้อนรถผู้ชายปุ๊บเนี่ยอุโดนเมาส์สามบ้านแปดบ้านแล้วผู้ชายเนาะมันก็แบบกระเฮี้ยมกระหือเพราะฉะนั้นคนที่มันจะสามารถปลดปล่อยอารมณ์ของความเป็นชายได้ก็คือกระเทยหัวโปกก็คือกระเทยหัวโปก อย่างนี้ฉันและสมัยก่อนเนี่ยบ้านบ้านฉันเกิดบ้านนอกเนาะมันจะไม่มีผับมีเทคมีบาร์
No.
เวลาจิกผู้ชายคือต้องงานวัดอ่าระหว่างเดินเข้าไปในงานวัดดิฉันก็เห็นผู้ชายฉกรรจ์อยู่ประมาณ แปดถึงสิบ คน และกระเทยเนาะจะกรู ฮิวพี่อ้า ปิดงานวัดเลยผู้ชายกลุ่มแปดคน
อ่า
เสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ชายเรียกขึ้นรถผู้ชายก็เอาฉันขึ้นขึ้นซ้อนอ่ะผู้ชายคันแรก
แล้วรถคือรถ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ผู้คนขับไปหนึ่งแล้วผู้ชายก็กลัวฉันหนีมั้งเอาฉันขึ้นกลางแล้วก็มีผู้ชายอีกคันหนึ่งมากันอีกสามแล้วก็อีกคันหนึ่งมาอีกสาม
เฮ้ย
ผู้ชายขับไปทางมืดเปี่ยวมาก
เออ
ตอนนั้นน่ะมันมีสองอย่างไม่ก็ตีนก็เลยเนี่ยเวลาแซวผู้ชายเนี่ยต้องระวังนะเวลาที่เราใช้คำพูดผิดเนี่ยแบบเหมือนเช่นแบบว่าอยากอม อย่างเงี้ยอะแต่คำว่าอยากแต่บางทีผู้ชายไม่ได้ยินผู้ชายได้ยินแต่คำว่าผู้ชายได้ยินแต่คำว่า ก็คิดว่าไม่ให้เขาเขาจะตีหรือเปล่านะเอออีตอนขับเข้าไปในซอยมืดๆเนี่ยไอเราใจเราแป้วละแบบโอ้กูโดนตีแน่ๆแล้วทีเนี้ยพอมันจอดจอดที่พอเหมาะก็คือมืดไปหมดเลยนะตอนนั้นมืดไปหมดเลยผู้ชายเอาฉันลงไปแล้วผู้ชายก็ให้ฉันนั่งตรงกลางแล้วผู้ชายอ่ะบางคนก็หยิบไม้บางคนหยิบหมวกกันน็อก
อ้าว
แล้วผู้ชายก็ล้อมกันแปดคนเนี่ยแล้วผู้ชายบอกฉันถ้าวันนี้มึงอมของพวกกูไม่แตกหัวมึงแตกหัวมึงแตก ฉันอมไม่แตกหัวฉันต้องแตกกลัวตอนแรกขอชีวิตเขาพี่เออแบบไม่ไม่ไม่เอาไม่ไหวค่ะไม่ไหวไม่ไหววะไม่ได้มึงต้องเอาทั้งนั้นอย่างนี้ไหมพี่หนูขอโทรหาเพื่อนมาหาหน่อยได้ไหมหนูขอโทรหาเพื่อนมาหาหน่อยได้ไหม มึงขออีกสามคนมาหารกูหน่อยตอนนี้กูอยู่แปดแทนที่จะแบบว่ามึงเป็นอะไรไหมกูเป็นห่วงไหมเพราะบอกว่ากูอยู่กับผู้ชายแปดคนกระเทยที่เหลือจากงานวัดบิดมอเตอร์ไซค์บู บู มาถึงจอดปั๊บคนไหนมากูมาแล้ววันนั้นหัวฉันก็เลยไม่แตกครับเพราะฉันทำให้เขาแตกแปดคน
เทคนิคในการอมสองคนยูอมยังไงเธอเป็นคนถกเองหรือเขาถกมาแล้วหรือมันยังไงเธอเล่าให้ฉันฟังฉันไม่เคยอมสองคนพร้อมกัน
จริงเหรอเธอต้อง
จริงอม จริงเหรอฉันนึกว่าเธอน่าจะเคยติช่า
จริงเหรอ
ยังค่ะวิธีการอมกล้วยสองลูกพร้อมกันทำยังไงวันอวันวันนี้รู้จากบูมค่ะ
เนี่ยเวลาเราจะอมเนี่ยเราก็ต้องนั่งอย่างนี้อ่ะเสร็จปุ๊บทีเนี้ยถ้าคนไหนเตี้ยหรือสูงเราต้องเอากล้วยให้มันตรงองศาสูงเตี้ยไม่เท่ากันอ่ะบางคนบางคนกล้วยอันหนึ่งอยู่ตรงนี้บางคนกล้วยนี้อยู่อย่างนี้เราก็จะบอกว่าเธอย่อหน่อย
คือคนที่สูงกว่า
เออ
ไม่ได้ยืนอย่างนี้นะ
ใช่
มันเหนื่อยไม่ใช่แค่ต้องอ้าขวาอ้าขาให้กว้างขึ้นมันจะลงถ้าเกิดให้มันสูงขึ้นก็คือต้องยืนอย่างนี้เฉยๆ
ใช่ เออ ใช่เท้าของเราเนี่ยเราต้องเอาค่าที่ถนัดที่สุดเราจะพับเพียบอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ ท่าเนี้ยมันจะเมื่อยงั้นเราก็ต้องขมิบอย่างนี้อะไรอย่างนี้ แล้วล่ะที่ออมฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ห้ามตายเดี๋ยวเขาว่าเรามือพิการแล้วก็เงี้ยเออ อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้มันชอบมันชอบมันเจ็บแล้วมองมันชอบ
ทุกคนคุณผู้ชมคะเรายังไม่ผ่านคำถามแรกนะแต่ละข้างทำกี่รอบอะ
ก็คืออยู่ที่ไซส์ถ้าไซส์ฝั่งนี้มันใหญ่กว่าก็จะนานหน่อยถ้ามึงเล็กมึงก็ต้องรอนิดนึงเพราะกูก็ต้องเอาไซส์ที่กูไลท์ก่อนคุณจะมาบอกว่าเอาเปรียบไม่ได้คุณเกิดมาเล็กคุณก็เสียเปรียบแล้ว ติช่าอ่ะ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 แล้วย้ายฝั่งนี้ อืม
คำถามนี้ซีเรียสนะคะทุกคนเราไม่เล่นแล้วเห็นว่าคุณเคยอมกล้วยอย่างเมามันแล้วคุณก็เอากล้วยนั้นไปแหย่ตูดเพื่อนไปแหย่ตูดเพื่อน
ใช่ คือเรื่องนี้ว่าบางทีเราทำงานกลุ่มกระเทยผู้ชายมีหนึ่งกระเทยมีสามแต่เราก็จะเป็น feeling ที่แบบเมืองใครเป็นคนดิวคนนี้มามีสิทธิ์ก่อนเธอแต่ว่าเวลาเราแบบเวลาเล่นพวกนั้นนะมันไม่มีอารมณ์เสียวหรือว่าอะไรนะมันคืออมกล้วยผู้ชายอะแล้วก็มองหน้าเพื่อนกันแล้วก็หัวเราะแล้วก็อย่างเงี้ย แต่นี้เป็นคนที่ไม่ชอบสอดใส่พออมเสร็จเสร็จเสร็จแล้วผู้ชายบอกว่าผู้ชายบอกว่าเธอเข้ามาเลยเธอเข้ามาเลยเธอเข้ามาเลยแล้วกูว่า ลงใครดีวะมึงกูลืมกูไม่ได้ขี้มามึงมาก่อน อมอมอ๋ออ๋ออ๋อมาแล้วมาแล้วหนึ่งสองสามสาม
โอ้ยกูไม่ไหวเออเห็นว่าเคยผ่านหลักสูตรยาคุมมาแล้วหลักสูตรยาคุมของบูมเป็นยังไง story กันกินยาคุม take เข้าไปก่อนอะ
อ่ะสมัยก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมันคือค่อนข้างที่จะต้องไปหาสูตรด้วยตัวเองคือต้องบอกก่อนว่ากระเทยที่ take ยาคุมแรกๆมันจะมีคำว่ายาคุมตั้งตั้มจะมีนม
อ่ะ
และทีเนี้ยตอนกินยาคุมหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งวันเนี่ยก็คือนมก็ขึ้นแล้วแล้วก็ไม่แข็งนะต้องบอกก่อนว่ากินยาคุมไม่แข็งแล้วรู้สึกว่าฮอร์โมนเป็นผู้หญิงที่บ้านทุกคนอะตัวสูงหมดนะเอ้ยตัวเล็กหมดนะพ่อก็ไม่ได้สูงแม่ก็ไม่ได้สูงเราก็แบบตัวเล็กๆสูงร้อยหกสิบนิดนิดตัวผิวขาวไปไหนผู้ชายแบบโอเคอยู่อะไรเงี้ยก็พอโอเคอยู่คิดไปเอง
อืม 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 เออ
ว่าตอนที่กินยาคุมหนึ่งเม็ดเนี่ยนมมันก็ต้องขึ้นมาระดับนี้แล้วและถ้ากินวันละห้าเม็ดล่ะมันจะใหญ่แค่ไหนก็เลยกินวันละห้าเม็ดพอกินวันละห้าเม็ดไม่ถึงอาทิตย์เข้าโรงพยาบาลเลยเข้าโรงพยาบาลเลยคือตอนนั้นนั่งสอบอยู่แล้วอยู่อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย <laughs> แล้ว อาจารย์ยุทธภูมิไหวไหมยุทธภูมิชื่อยุทธภูมิเออครับอาจารย์ก็เลยโทรตามแม่ให้มารับไปไปโรงพยาบาลแล้วพอไป
แม่เธอปวดหัวเธอไหมนี่
สุดๆอยู่ก็ขโมยยาคุมแม่กินนั่นแหละ นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งแล้วทีนี้หมอก็บอกขอหยุดยาคุมอะไรทั้งสิ้นห้ามเลยหยุดผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเธอที่ไม่เคยแข็งอะแข็งขึ้นมาปังปัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วตัวก็สูงขึ้นคือด้วยความที่มันเหมือนกดฮอร์โมนมาตลอดแล้วพอหยุดกินแล้วมันเหมือน
อ่ะ มัน
ระเบิดเป็นโกโก้คันน่ะเออจากที่ไม่สูงเธอตอนนี้ปุ๊บสูงร้อยแปดสิบสามนะ
เออ โอเคอันนี้คือ story ของการกินยาคุมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแนะนำตอนนี้ได้จะแนะนำว่า
กินยาคุม ปรึกษาหมอดีที่สุด
เขาจะทำให้เรา take ในปริมาณที่มันโอเคแล้วมันจะไม่มี
ใช่
mood swing อะไรต่างๆแล้วมันทำให้ทำได้นานๆ
เจง
take ได้นานเพราะบางทีเรา take ไปผิดอาจจะทำให้แบบว่าเรารู้สึกไม่โอเคแล้วต้องมาหยุดต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเคยแยงโม
ถูก สุด
ไม่ใช่ของเขาเองนะ
ไม่ใช่ของบูมแต่เป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันเราพาเขาไปทำตั้งแต่วันแรกแผลเพิ่งผ่าตัดเนาะแบบโอ้โห กินแบบโอ้โหกินมันหมูสับกินเหมือนหมาตายอ่ะกินแบบหมูเหมือนตอนนั้นทำงานอยู่กู้ภัยอ่ะเหมือนต้องเก็บศพแล้วมันต้องทาเบตาดีนทุกวันแล้วฉันอยู่อย่างเงี้ยฉันแบบอย่างเงี้ยเออจะแยกแล้วนะ
ทำไมเขาเธอแยงก่อนทำไมเขาเลือกเธอ
เพราะว่าเพื่อนฉันเพราะรุ่นพี่ฉันที่ภูมิพาไปกลัว ตัวเอง <laughs> มันบอกว่าเปิดมาอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ชอบเลือดเราก็ต้องมีหน้าที่แยงให้
หน้าตากิกกี้มันสวยเลยไหมหรือมันยังไงก่อน
หน้าเหมือนหมูชนกำแพงหน้าเหมือนหมูชนกำแพงอะแล้วหน้าเละๆทุกวันนี้ฉันบอกว่าเวลาที่เธอโดนเย่เย่เธอก็ต้องนึกถึงหน้าฉันนะเพราะฉันนี่แหละเป็นคนทำให้
เนาะ
มินออกมาสมบูรณ์แบบ
Fun fact.
คำถามยอดฮิตของการแยงโม คือมันจะรู้สึกเจ็บหรือเสียวกันแน่ คำตอบคือการแยงเพื่อไม่เกิดปัญหาตีบตัน และเป็นการรักษาความลึกหลังผ่าตัด ต้องทำให้รู้สึกเจ็บอย่างแน่นอน โดยอาจจะต้องใช้เวลาตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี มีคำยืนยันจากผู้หญิงข้ามเพศที่ได้รับการผ่าตัดแปลงเพศกล่าวว่าช่วง สาม เดือนแรกหลังผ่าตัดต้องแยงโมทุกวันและแยงทุกไซส์คาไว้ให้ครบตามเวลาที่แพทย์กำหนดทำให้รู้สึกเจ็บมากจนบางครั้งถึงกับน้ำตาไหลแต่ต้องอดทนมากที่สุดเพื่อจะได้ไม่ต้องผ่าตัดแก้ไขปัญหาช่องคลอดเทียมตีบตันในภายหลัง
แล้วแล้วแล้วเคสหมาขอทานนี่คืออะไรคะ
อีเป๊ปซี่ก็หมาจับหมาขอทานนะเป๊ปซี่เนี่ยโดนบังคับให้คาบกระป๋องถ้าวางกระป๋องโดนตี กลางตลาดนัดกลางตลาดสดฝึกมาแล้วฝึกมาแล้วให้ให้คาบขันตลอดเวลาไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินน้ำบูมก็ไปช่วยมาจากตรงนั้นแต่อีกเคสหนึ่งที่บูมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะเทือนใจมากๆคือเป็นหมาที่โดนบังคับขอทานซึ่งมีคนส่งเรื่องมาหาบูมเนี่ยแหละว่าเฮ้ยมีหมาสองตัวนี้เขานอนนิ่งผิดปกติและก็ป้าคนนั้นก็ถือกระป๋องขอทานอยู่แล้วก็นอนนิ่งผิดปกติพอไปถึงปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นขอทานวิ่งหนีไปก่อนเลยหมาก็วิ่งงงๆอยู่แถวนั้นแล้วบูมก็เลยบอกคนทั้งตลาดเลยว่า
ฝึกมัน ทำไมเขารู้ว่าเขาเจอเธอแล้วเขาวิ่งอ่ะเขาจำหน้าเธอได้
เขาจะจำได้ว่ามาแล้วอีกกระเทยนี่มันมาแล้วเขาเห็นหน้าปุ๊บกำลังจะคุยปุ๊บมันวิ่งเลยนะมันวิ่งเอากระป๋องเงินวิ่งไปเลยพร้อมได้หมาสองตัวนั้นมาทุกครั้งบูก็จะเอาไปเอ็กซเรย์ก่อนเพื่อจะให้เขาเออสุขภาพเป็นยังไงแล้วพอเอ็กซเรย์มาไส้แม็กเต็มท้อง
จ้ะ
ไส้แม็กเย็บกระดาษที่เป็นลูกแม็กอยู่ในท้องหมาเอาไส้แม็กเย็บกระดาษใส่ลูกชิ้นให้หมากินบังคับให้หมากินลูกชิ้นย่อยไส้แม็กมันไม่ย่อยมันก็จะไปตำลำไส้หมอบอกว่าเดี๋ยวจะให้ลองกินยาถ่ายก่อนถ้าเขาถ่ายออกมาเองก็คือจบแต่ถ้าไม่ถ่ายออกมาเองมันต้องผ่าเสร็จปุ๊บก็ให้หมอให้กินยาถ่ายกินยาเร่งถ่ายถ่ายออกมาที่ตีชาคือเข้าใจว่าไส้แม็กมันขูดผนังลำไส้หมาไหมแล้วมันก็อึออกมาเป็นเลือดอะไรเงี้ยฉันสงสารเคสนี้มากอืมฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันอะรับตัวดีเวลาที่เคสที่บูมช่วยมาทุกเคสอะบูมจะแบบเออเดี๋ยวจะหาบ้านใหม่ให้นะอะไรเงี้ยเออแต่สุดท้ายแล้วที่ไปช่วยมาไม่เคยหาให้ใครเลยสุดท้ายมันอยู่บ้านตัวเองหมดถ้าสมมติเขาเจอเหตุการณ์เลวร้ายมาทั้งหมดเนี่ยแล้วถ้าสมมติเขาไปเจอเจ้านายอีกแล้วถ้าทำทารุณกับกับเขาอีกจะเป็นยังไง
ผ่าตัด อืม ขอบคุณแทนหมาด้วยนะยูแบบ amazing มาก
สี่สิบกว่าเคสที่ไปช่วยมาเอาหมาไซบีเรียนทิ้งบ่อขยะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะไม่อยากเอาแล้ว
ฮะ เออ
คิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรแบบว่าคนเหมือนกับว่าไม่ได้ไปทำหมันหมาแล้วมีหมาเยอะเกินไปแล้วทิ้งหรือว่ามันเป็นเพราะอะไร
ไม่ คือคนมันมักง่าย
อืมอืม
คนเราอะตอนอยากได้มันก็จะเอา
มันอยากได้ชุดหนึ่ง
แต่พอมันรู้สึกว่ามันไม่ได้รักแล้ว
เออเออ
มันรู้สึกว่า โอ้โห มันกัดของเราพังอะก่อนที่จะเลี้ยงอะไรเนี่ยคุณต้องศึกษาสายพันธุ์หมาก่อน หมาแต่ละตัวหมาแต่ละสายพันธุ์มันก็เหมาะกับแต่ละเหมือนเราอะถ้าเราเป็นคนที่หมาไม่ชอบอะอยู่คอนโดนะ ชอบหมาพันธุ์นี้เราก็ต้องศึกษาว่าหมาพันธุ์นี้เห่าเก่งไหม ไม่ใช่ว่าไม่ศึกษาเห็นว่าสวย
อืม
แล้วเห่าดังตีทุบส่วนใหญ่เจอเหตุเหตุเหตุการณ์แบบนั้น
มาเออ ยูต้องคิดก่อนว่าถ้าเกิดยูเป็นมนุษย์แล้วยูมีหัวสมองคิดได้อะก็ต้องคิดก่อนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยแลู้วมามาโทษสัตว์มาโทษ
ถ ก ใช่
ฉันขอถามมาถามตรงๆได้ไหมอะแล้วการเลี้ยงหมาหลายๆตัวเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตหรืออะไรยังไงบ้างไหมอะ
ฉันเอาไปให้พ่อเลี้ยง ฉันเอาไปให้พ่อเลี้ยง <laughs> บ้านเอง
แต่จริงๆมันก็ดีกับผู้ใหญ่นะบางคนเขาเหงานะรู้สึกไหมผู้ใหญ่หลายคนเขาเหงาเขาอาจจะแบบว่าอยากดูแล
ใช่ คือบูมไปให้พ่อทำงานแล้วไงพอไม่ได้ให้พ่อทำงานแล้วอะมันก็เลยทำให้อ่ะพ่อเลี้ยงหมาแล้วกัน
มุมไม่ใช่เป็นสถานที่เลี้ยงสัตว์ไงคือฉันจะถามแบบตรงๆว่ายูจะรับหมาไปได้อีกกี่ตัวให้คนคนหนึ่งมันจะไหวอะบูม
บูมเอาที่ตัวเองไหวและไม่เอาเดือดร้อนตัวเองเพราะหนึ่งคือบูมไม่เคยเปิดรับบริจาค
เออ อืม
คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่บูมช่วยมานะอุ้ยบางบางเคสแบบโอ้โหต้องรักษาเขายาว
ใช่ไอ้รักษาเนี่ย
ใช่รักรักษาโอ้โหแพงกว่าหมาที่ไปซื้อมาอีกแบบดีๆเลยแต่เราก็จะเอาที่เท่าที่เราไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้บูมเริ่มมีการแบบว่าหาบ้านให้ละส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนกันเองที่เราสามารถขอดูได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นแบบเออมึงอัปเดตหน่อยสิว่าตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนี้ก็มีการแบบว่ารับมาแล้วก็ให้เพื่อนไปอะไรอย่างงี้หาบ้านให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นหลังสุดท้ายของเขาให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ อะไรเป็นตัวเริ่มต้นที่เราแบบว่าอยากจะมาแบบช่วยน้องอะไรเงี้ย
คือบูมต้องบอกว่าบูมดังจากหมาจรจัดห้าปีที่แล้วเนี่ยบูมแบบเมาแล้วอุ้มหมากลับบ้านอุ้มหมาจรจัดกลับบ้านไปกินหมูกระทะแล้วก็เมาแล้วก็อุ้มหมาจรจัดกลับบ้านและตัวนั้นก็คือทำให้บูมเปลี่ยนชีวิตและวันแรกๆที่บูมเอาหมูทะเข้ามาในบ้านเนี่ยคือเรายังไม่ได้ให้เขากินอาหารเม็ดนะ
อ่า อืม
ให้เขากินแบบว่าเอออาหารคนที่เขาเคยกินมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่กินอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเลยเดี๋ยวเขาไม่กิน
ใช่ใช่ใช่ อันนี้จริงอืม
เขาอ่ะกินไก่อะแค่ครึ่งชิ้นและอีกครึ่งชิ้นคาบไปแล้วก็ไปขุดแล้วฝังเพื่อนก็เลยบอกว่ารู้ป่ะว่าชีวิตหมาจรจัดเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะที่เขากินครึ่งหนึ่งและฝังครึ่งหนึ่งเพราะว่าเขากินพอให้ตัวเองพอให้ร่างกายรู้ว่ามีกินนะเพราะไม่รู้ว่าเขาพรุ่งนี้เขาจะมีกินหรือเปล่าเขาไม่ได้ต้องการที่นอนอุ่นๆเขาไม่ได้ต้องการแบบว่ามีคนมารักเขาเขาต้องการแค่เอาตัวเองให้รอดเป็นวันๆไปมุมก็เลยตั้งปฏิญาณตนว่าหมูท้าถ้าวันหนึ่งอะเรามีตังค์แล้วถ้าวันหนึ่งเราพอที่เราจะช่วยหมาจรจัดได้นะแม่สัญญานะลูกเราจะทำให้หมาจรจัด
อืม เออ รถ
อิ่มท้องให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืมอืม
มันก็เลยทำให้บูมอินกับหมาจรจัดมาตั้งแต่วันนั้นเลย
อืมโอ้สุดยอดมากโอ้โห
yeah
น้ำตาซึมเลยว่าฉันแบบชอบหมาเหมือนกันแล้วก็เคยช่วยหมาไว้ตัวหนึ่งแต่ถ้าที่ที่ amaze คือพอฉันไปอ่านเรื่องของสัตว์ใช่ไหมส่วนมากอะพอมันเห็นอะไรมันจะกินเช่นสมมติถ้าเกิดเราเลี้ยงหมาเราให้ข้าวมาตลอดหมามันก็จะอ้วนเพราะหมามัน stop ตัวเองไม่ได้
ใช่
แต่มันอยู่ใน position ที่มันรู้สึก safe ที่มันรู้สึกว่าอาหารพรุ่งนี้กูจะมีกินแต่คิดดูดิฉันไม่เคยได้ยินเคสที่เป็นหมาจรจัดที่มันต้องไปเอากระดูกไว้ครึ่งหนึ่งอะที่คิดว่ายังกินไม่อิ่มอะแต่ต้องเอาไปแอบเพื่อพรุ่งนี้จะได้มีชีวิตอยู่แล้วเขาต้องเรียนรู้มันอะ
ใช่ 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 แล้วก็สังเกตว่าหมาจรจัดหมาที่เขาอยู่ตามร้านอาหารเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นคนอะมือไม้จะอ่อนมากเวลาจะขอมือใครสอนจังเลยทำไมทำหน้าตาแป๋วถ้าเขาดุเขาจะไม่ได้กินข้าวเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเรียนรู้เพื่อจะเอาชีวิตรอด
แล้วอยากรู้ว่าในอนาคตนี้มี plan อะไรบ้างอะโบมี plan อะไรบ้าง
คือในอนาคตที่บูม plan ไว้เลยนะบูมอยากจะทำหมันให้กับหมาให้ได้มากที่สุดในประเทศนี้เพราะวิธีการที่ทำให้ประชากรหมาจรจัดลดน้อยลงเนาะมันก็คือเราต้องเริ่มจากที่ต้นเหตุคือสิ่งที่เราอยากทำได้คือลดประชากรของเขาตอนนี้ก็เริ่ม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 ทำแล้วก็คือทำมาโดยตลอดนั่นแหละ
อ่ะ
ถ้ามีเงินเยอะขึ้น เราก็จะแบบว่าเออมีจำนวนตรงนี้มากขึ้นเราทำเท่าที่ทำไหวเพราะบูมไม่อยากจะมีข้อคอรหาว่าอุ๊ยโอนเงินมาที่บูมสิเดี๋ยวบูมไม่เอานะคะบูมไม่เคยเปิดรับบริจาคนะคะแล้วก็ไม่คิดที่จะเปิดรับบริจาคนะคะก็คือจะเอาเงินตัวเองหรือว่าถ้าสมมติอ่ะเพื่อนกันอย่างเงี้ยเหมือนติช่าอย่างเงี้ยบูม
อืม
เออวันนี้ไปที่ไหนหรออาติช่าฝากไปนะสามร้อยห้าร้อยอันเนี้ยอ่ะได้
แต่ไม่มี plan อยากทำ foundation หรืออะไรเหรอเลยนะเขาหรือคิดไว้เป็นไงบ้าง
เราไม่อยากแบบว่าเอาความที่เราจิตกุศลจริงๆอ่ะมามาคิดลบคิดบาปอ่ะบางทีแบบโอ้ยบางคนแบบว่าอุ้ยเงินถึงมาหรือเปล่ามาตัวนี้เป็นยังไงทำไมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
เราเป็นการโคช่วยเป็นที่มันมี
เราเป็นโคช่วยที่บูมสามารถไปได้ทุกมูลนิธิอย่างนี้ดีกว่ามูลนิธิเขาทำมาดีแล้วแต่แค่เราไปเป็นอีกหนึ่งกำลังที่ดันมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเคสไหนที่หนักๆถ้าบูมลงพื้นที่เองอ่ะมันเคสนั้นก็จะเร็วใช
ค่ะ นี่
่
โอเคงั้นสุดท้ายแล้วให้ฝากช่องฝากผลงานฝากอะไรก็ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะก็ฝากนะคะช่องเทยกะทะนะคะในเพจก็เทยกะทะเลย
อืม
TikTok ก็เทยกะทะนะคะ YouTube ก็เทยกะทะเลยค่ะใช้คำว่าถ้าใครที่เครียดมีปัญหากับผัวมีปัญหากับเมียเครียดฝุ่น พี เอ็ม เครียดไข้หวัดใหญ่เครียดเครียดถ้าใครเครียดอะไรนะคะก็เข้ามาเทยกะทะได้ค่ะรับรองว่าเบาสมอง
ค่ะ นี่เอาแบบถ้าเกิดใครต้องการคอนเทนต์เบาสมองให้ happy ขึ้นนะคะ ไปติดตามได้นะคะ
เย
อ่ะและ episode นี้มีแต่เรื่อง
่
peak ๆใช่ไหม ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแชร์เยอะหน่อยแชร์ไปทุกแพลตฟอร์มเลยนะ
อ่า
ฝากแชร์ด้วย
ย่า
คอมเมนต์ด้วย และที่สำคัญจะเห็นว่า let's say แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up ของคนที่มาดูช่องฉันหรือเห็นมันผ่านนะเขาชอบนะ แต่เขาลืม subscribe เพราะฉะนั้นอย่าลืม
เออ
subscribe ด้วยนะคะ เพราะมันเป็นกำลังใจให้ช่องเรามาก ให้เราทำต่อไปให้มันดีๆเชิญคนสนุกสนุกอย่างนี้มานะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เย้
See you next time bye สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียก แฉะ เลอะอับ ไม่สบายตัวสุดๆ เลยค่ะฉันมีอีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ เป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ข้อดีของตัว Flow Days นะคะ ก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งเวลา แถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ เพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ สามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะ ทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ ไลน์ นะคะ at Flow Days เว็บไซต์ค่ะ my flow days dot com Flow Days live with confidence.
ที่เจอเยอะมากที่สุดเลยคือมีแฟน ตอนเป็นแฟนกันฉันอยากมีลูกเลี้ยงพอเลิกกันปุ๊บเกี่ยงกันเอาก็เลยเอามาปล่อยข้างถนนเนี่ยคนมนุษย์มันเป็นอย่างนี้มันมันคือแบบมันเป็นสิ่งที่แบบโอ้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เออมัน control ไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงลูกหมาน้องแมวนะคะก็อยากจะให้ศึกษา ดีๆก่อน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบูมอยากจะสนับสนุนนะคะ ถ้าอยากจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย ตอนนี้ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ อยากจะให้ไป adopt นะคะที่ The Voice เสียงจากเราของพี่เก๋ชลดานะคะ
อืม
เขาจะช่วยหลายๆเคสไง
อืม
เออก็
ไปไปไปให้โอกาสน้องอีกรอบนะ
ไปไปให้โอกาสน้องไปเป็นเจ้าของใหม่ที่พร้อมแล้วก็ดูแลแล้วก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะอีกเคสหนึ่งที่บูมรู้สึกว่าเอ้ยอันนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสงสารเหมือนกันรู้จักพี่ซันนี่ยูโฟปะ
อืม
อ่ะเป็นดารารุ่นรุ่นรุ่นหนึ่งแกเสียชีวิตในคอนโด แล้วก็หมามีนางมีแค่หมาสองตัว แล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยก็คือหมาก็มีการให้เจ้าของไปเลี้ยงพร้อมกันแล้วสุดท้ายเขากัดกันเองพร้อมกัดกันเองเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีใครเลี้ยงสุดท้ายบูมก็เลยเอามาเลี้ยงอืมก็คือเขาเสียชีวิตแม่ซันนี่ยูโฟเสียชีวิตแล้วไม่มีใครดูแล
อืม อืม
ใช้ก็เลยเอามาหนึ่งตัว